สวัสดีค่ะ มื้อนี้มากินข้าวนำกันจ้า มีน้ำพริกผักนะคะ ได้น้ำพริกผัดปลากระป๋องค่ะ น้ำพริกผัดปลากระป๋องนะคะ แล้วก็หมูทอด พี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อ มานะคะ กินข้าวนำกัน จับยังไงให้เห็น โอเคค่ะ อันนี้เป็นหน่อไม้ที่อายุนำมาฝากนะคะ เรากินกันเลยค่ะ มื้อนี้ลุงมนไปช่วยงานนะคะ อาจจะกำลังช่วยงานอยู่ ช่วยงานขึ้นบ้านใหม่ของน้องข้างบ้านนะคะ เป็นเพื่อนบ้านกันนี่แหละ ชิมค่ะ อืม อร่อยมาก หน่อไม้อายุนหวาน หอม อร่อยจริงๆค่ะ มาเลยค่ะ คนไหนที่ยังไม่ทันได้กินข้าวเด้อ มากินนำกัน แม่ค้าก็กินข้าวบ่เป็นเวลาเนาะค่ะ อืม ผักกระเฉด อือหือ หน่อไม้นะคะ อืม อร่อยมาก น้ำพริกผัดปลากระป๋องค่ะ แซ่บๆ ผักกำลังงามค่ะ ข้างบ้าน อืม อร่อยค่ะ ต้มแบบไหนก็ไม่รู้ ต้องไปถามอายุนะ อร่อยมาก อืม แล้วคือ เทแกะจากถุงกินได้เลยค่ะ เนี่ยเด็ดตรงเนี้ย อร่อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะกินข้าวไปก่อน อ่ะชิมไม่ครบ เราจะกินข้าวไปก่อนนะคะ แล้วก็อัดคลิปไว้เพียงเท่านี้ อืม แซ่บ พี่น้องคนไหนว่าง มากินน้ำกันนะจ้า บ่ห่วงเด้อ กินหลายคนแห้งแซ่บ ผักสดๆ หน่อไม้หวานหวานพี่น้องเอ๋ย สมคำล่ำลือที่เพิ่นบอกว่าอร่อยจริงๆนะคะ สำหรับมื้อนี้นะคะ ช่องบ้านสวนลุงมนก็อัดคลิปให้กับพี่น้องได้ดูนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ชาวครีเอเตอร์ทั้งหลายนะคะ แล้วก็ทุกๆท่านนะคะ ได้ผ่านนะคะ มีรายได้มีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมมากดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ